แปลงนี้จะเป็น mini cos นะ mini cos green cos หลากหลาย <laughs> ปลูกไว้กินจ้า นี่จะมาปลูกสลัดกัน ทำเป็นรูเป็นรูไว้เลย อันนี้ แล้วก็จะมาใส่ปุ๋ยอินทรีย์นะ ปุ๋ยอินทรีย์ ลงในรู ลงลึกๆ ปุ๋ยปุ๋ยอินทรีย์นะทุกคน ปุ๋ยอินทรีย์ เม็ดดำๆใส่นิดเดียวปลายช้อนนี่แหละ จะเอากาก มาใส่ลงไป ใต้หลุม ไม่ให้ต้น ไม่ให้ต้น ผักเราโดนปุ๋ยโดยตรงนะ มีกี่โลกี่หลุมนี่ เราปรุงดินเสร็จแล้วก็เอา ลงใส่ กระถางใส่ลงใส่นี่ไว้เลยแล้วก็เอาฟางคลุมแล้วก็รดน้ำ ปล่อยให้ ย่อยสลายแล้วค่อยมาปลูก นะทุกคน เราก็จะมาลง กาสลัดนี่ นี่ อันนี้มีกี่ต้นอุ้ยสี่ต้นเด้ มีสี่ต้น ถุงมือกับบอใส่ได้ก่อย <laughs> โอ้ยใส่ถุงมือเราบ่ถนัด ใส่ถุงมือแล้วก็ ก็เลิกใส่ <laughs> ใส่ถุงมือเสร็จก็ถอดไหม บ่ถนัดพี่น้องจ้ะ นี่แหละอันนี้แหละถนัดสุด หนูดูยัดลากเขาดิ รูอยู่ไหนล่ะ นี่รูนี่ Red oak red oak ผักก็ รดน้ำเมื่อกี้แหละแล้วก็เลยเอายาเอารดน้ำเข้ากับเอาว่ายากเลย อันนี้ก็ ปลูกไว้กินจ้า ปลูกไว้กิน ปลูกแบบง่ายๆนี่แหละ ไม่ได้พิธีรีตองนะ คมลงจักหน่อย เราหยอดไว้หลุมหลุมละสามต้นนะจ๊ะ หลุมละสามกอไหม ใช้วิธีหยอดเอา หยอดเมล็ดเนี่ย แต่บางอันก็หลายกว่าหลายกว่าสาม เน็กเน็กลงหน่อย เน็ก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 โอ้ได้จักต้น สิบสี่ต้น ได้สิบสี่ต้นทั้งหมด นี่แหละค่ะทุกคน ยายปริกจะนำร่องแบบนี้นะคะ นำร่องแบบนี้นะ มันเป็นหลุมเป็นหลุมนะ นำร่องแบบนี้ ปุ๋ยอินทรีย์จ้ะแล้วก็มะพร้าวนะปุ๋ยมะพร้าว ปุ๋ยมะพร้าวยายปริกกระเมียน หมดผิดหมดน้ำเลยจ้ะ นี่แหละปลูกสลัด นำร่องก่อนนำร่องนำร่อง นำร่องนำร่อง แล้วก็ใส่ไว้ก่อน ใส่กากมะพร้าว แปลงนี้จะเป็น mini cos นะ mini cos green cos หลากหลาย <laughs> ปลูกไว้กินจ้า <laughs> mini cos นะสามอันไหนสามต้นก็ลงเลยจ้ะ นำร่องไว้แล้ว นำร่องไว้แล้ว นำร่องไว้แล้วก็ปลูกง่ายจ้ะทุกคน ปลูกง่ายๆสไตล์เรานี่แหละ ปลูกไปอย่างนี้แหละ ถ้าอันไหนมันเยอะเราก็ต้อง อันไหนมันเยอะเนี่ย เนี่ย อันนี้มันเยอะ จุ่มหลาย มันจุ่มหลาย เอ๊ะ มันหลายอันไหมจ๊ะ ยายปริกกับเอาไปแช่น้ำก่อน ไปแช่น้ำแล้วค่อยดึง ค่อยๆดึงออก เขาก็ออกจากกัน แล้วก็แบ่งเขาได้ด้วย ถ้าเราอยากแบ่งเราต้องเอาใส่น้ำ เห็นไหม อันนี้เนี่ยยายปริกแบ่งออก แล้วก็ต้องเอานี้หุ้ม หุ้มรากเขาก่อนเนี่ย เอานี้หุ้มรากเขาก่อน แล้วค่อยไปลง เพราะเขาจะเฉา เดี๋ยวปลูกเสร็จ อันนี้จะ อันนี้เป็นอันนี้นะพี่น้องจ้ะ <laughs> อันนี้จะเป็นสลัดแก้วเด้อ สลัดแก้วมีไม่เยอะ ให้เอามารวมกับเขาเลยจ้ะ ปลูกไปกิน ยายปริกชอบสลัดแก้วที่สุด ชอบกว่าอย่างอื่นนะจ๊ะ แต่เขาเพาะแล้วเขาไม่ค่อยขึ้นไหม เราก็เลยได้แค่นี้แหละ ได้ไม่เยอะ อันนี้ก็กวางตุ้งมายังไงเนี่ย กวางตุ้งแน่เลยเนี่ย <laughs> มากับเขาด้วยเลย นี่นะคะทุกคน ปลูกไว้กิน ปลูกไว้กินเอง ที่เหลืออยู่ เดี๋ยวปลูกต่อจ้า